สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ นะวันนี้ได้พระนะครับกรมตำรวจ แปดสิบ ปี เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายพระก่อนนะครับ อ่านะฮะ ได้พระกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ มา สี่ องค์นะครับ แล้วก็ได้พระย่อยๆมานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับ นิดนึงนะครับ โอเคนะครับอ่านะครับ ขออนุญาตขยับนะครับ นี่นะครับ นะครับ อาจจะเห็นหน้าผมนะครับ <laughs> ไม่ค่อยชัดนะ เอาไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่นะ ผมให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยนะครับ ได้นะครับกรมตำรวจนะครับ แปดสิบ ปีมานะครับ สี่ องค์ นี่เดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์นะครับ ขออนุญาตขยับนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อเงินก่อนนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ พี่ๆอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับกรมตำรวจ นะครับ แปดสิบ ปีแบบนี้นะครับ พี่ๆดูนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่แบบนี้นะครับ กรมตำรวจ แปดสิบ ปี นะครับ นี่ นะ นะครับ ซูมได้ไหมนะครับ นี่ นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ พี่ๆดูนะครับ จริงๆเนี่ยสององค์เนี้ยต่างกันนะ พี่ๆเห็นชัดไหมนะครับ อาจจะไกลหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ องค์ซ้ายมือเนี่ย ถ้าพี่ๆสังเกตดูดีๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ นะครับ องค์นี้เนี่ยเขาจะผ่านการล้างมานะครับ ราคานะฮะกรมตำรวจนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดล้างมาเนี่ยนะครับ ราคาก็จะตกนะครับ พี่ๆดูนะครับ แบบนี้นะครับ ผมให้ดู นะครับ เนี่ยผ่านการล้างมา ผ่านการเปียกน้ำมาเนี่ย ราคาก็จะไม่สู้นะครับ เท่ากับองค์ที่ไม่ได้ผ่านการล้างการเช็ดมานะ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่ นะ แบบนี้นะครับ นะ นะ ก็สอนพี่ๆดูนะครับ แบบนี้ราคาจะไม่แพงนะ นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเป็นพระที่สภาพอันนี้ก็ถือว่าสภาพเดิมนะ แต่เก็บไม่ค่อยดีเห็นไหม ก็จะดำนะครับ นี่นะครับ จะดำแบบนี้นะครับ ราคาก็จะไม่เท่ากับสภาพเดิมๆ แบบว่าเนื้อ เอ่อ เขาเรียกว่านอนกล่องนะครับ ไม่ผ่านการเปิดเลยนะครับ แบบนั้นเนี่ยราคาก็จะสูงกว่านะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับนะ ลูกค้านะท่านนี้เนี่ยเขาเก็บสะสมนะครับ กรมตำรวจ แปดสิบ ปีไว้นะครับ บังเอิญนะ ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ก็นำมาขายแบ่งปันให้ผมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าบางทีเราอาจจะซื้อแพงบ้างถูกบ้างนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ราคาพระเนี่ยจะขึ้นกับสภาพพระเป็นสำคัญนะ ผมต้องบอกอย่างนี้นะ ขึ้นอยู่กับสภาพพระเป็นสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า นะครับนะครับ บางองค์เนี่ยผมเช่ามาเพราะผมชอบจริงๆนะเห็นไหมแบบเนี้ยนะครับนี่พี่ๆเคยเห็นไหมแบบเนี้ยหลวงพ่อเต๋นะครับ นะครับ นะครับเหรียญนี้เนี่ยจะไม่ต่อโค้ดนะครับผมก็เช่ามานะครับต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำไรเลยต้องบอกเช่าเพราะความชอบจริงๆนะครับนี่ นะครับนี่ นะครับแบบเนี้ยนะ ที่ผมเอามาให้พี่ๆดู เอฟ ซี ดูนะครับได้ผ่านตาได้เข้าใจว่าคุณมาร์คเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะนะครับหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีที่ผมรับเช่าพระอื่นๆนะครับที่มีราคาเล่นหานิยมในวงการเนี่ยผมเช่าหมดรวมถึงพระย่อยๆนะครับราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันเนี่ยผมก็เช่านะครับมีจำนวนเยอะนะครับก็เช่าเยอะนะครับมีจำนวนน้อยนะผมก็เช่านะครับหนึ่งองค์สององค์ผมเช่าหมดนะครับ นะฮะเพราะว่าพระบางองค์อาจจะพันสมมุติว่าอาจจะราคาพันหนึ่งนะแต่ถ้าพี่มีร้อยองค์นะครับมันก็หลายตังค์แล้วนะนะครับใครมีพระนะครับแบบไหนสามารถส่งมาให้ผมดูได้เลยนะผมถูกใจนะครับผมเช่าแน่นอนนะครับเหรียญนี้ก็หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ นะครับ แบบนี้ นะครับใครมีพระหลักๆนะครับยอดนิยมนะสามารถส่งมาหาผมได้นะครับหรือแม้แต่กรมตำรวจแปดสิบปีนะครับเนื้อทองคำนะครับผมก็รับเช่านะครับใครมีติดต่อมาขายผมได้เลยนะนะครับแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้ผมก็เช่านะแต่ราคาไม่แพงนะต้องบอกบอกบอกพี่ๆให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยคุณมาร์คทำไมคุณมาร์คซื้อถูกจังนะผมต้องบอกว่าพระนะครับบางองค์นะครับราคาหลักแสนหลักล้านบางองค์ก็หลักร้อยนะครับขึ้นอยู่กับความนิยมนะครับนะครับของทั้งลูกค้านะครับของทั้ง ตัวคณาจารย์เกจิด้วยนะครับถ้าเป็นเกจิที่มีชื่อนะครับประสบการณ์ดีๆราคาก็จะโดดตามนะครับนะฮะเนี่ยแบบนี้นะฮะพระเก่าๆแบบนี้ผมชอบนะครับนี่ นะครับ นะครับพระแบบนี้ นะ นะครับอย่างพี่นะครับท่านนี้เนี่ยผมก็เข้าไปรื้อไปค้นเลยนะว่าองค์ไหนที่ผมสนใจผมชอบนะผมก็ขอแบ่งมานะครับนี่นะครับถ้าพูดถึงเรื่องราคานะ ซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่านะครับขายไม่ได้เท่าไหร่หรอกฮะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยถ้าพระย่อยๆเนี่ยผมก็จะไม่ได้ขายนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมซื้อมานะครับมาดูมาศึกษานะครับว่าเหรียญแต่ละยุคนะครับแต่ละเอ่ออ่าเขาเรียกว่าแต่ละยุคแต่ละช่วงเนี่ยนะครับการปั๊มเหรียญนะครับหรือวิธีการเนี่ยนะครับ นะครับแต่ละยุคนั้นเนี่ยเขาใช้วิธีการยังไงนะฮะพระบางองค์นะราคาไม่แพงเนี่ยแต่เราสามารถเอาพื้นฐานสมมุตินะฮะปีนี้อาจจะปีหลวงพ่อท่านท่านนี้นะครับ ไม่แพงแต่บังเอิญปีเดียวกันนะเป็นเกจิคณาจารย์ชื่อดังเนี่ยนะครับราคาก็จะสูงบางทีเราอาจจะไม่มีประสบการณ์เราก็ใช้ความรู้ในเรื่องของการเทียบเหรียญนะครับของยุคนั้นๆเนี่ยไปใช้นะครับพิจารณาได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่ นะครับนี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะเผื่อพี่ๆท่านใดมีพระนะครับที่ผมต้องการหรือเป็นพระที่ทั้งหลักนะครับทั้งย่อยนะสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับแล้วเวลาผมคุยกับลูกค้าเนี่ยผมจะถามเสมอเลยว่า นอกจากพี่ๆเนี่ย นะครับเห็นผมรับเช่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นกรมตำรวจแปดสิบปีเนี่ยพี่ๆมีพระอย่างอื่นอีกไหมนะครับนะครับถ้ามีพระอย่างอื่นเนี่ยสามารถส่งมาขายผมได้เลยนะครับแบบนี้แบบนี้ผมก็เช่ามานะครับเช่ามาก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับก็เพียงแค่ว่าพระเขาเป็นปีลึกแค่นั้นเองนะก็เช่ามานะครับนี่ นะครับแบบเนี้ยนะผมก็เช่านะครับนะครับ นี่ นะฮะเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยนะครับผมก็เช่านะครับนี่ นะครับผมเช่าเนี่ยผมก็เช่าเก็บหมดนะครับ นี่จะราคาแพงราคาถูกนะครับนะครับรับเช่าหมดนะใครมีนะครับ นะ นะครับนี่ผมให้ดูนะครับแบบเนี้ย นะครับ ส่งมาถามส่งมาคุยได้เลยนะครับพระนอกเหนือโดยเฉพาะเครื่องรางเนี่ยผมก็ยังรับเช่าอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหมอนะครับเอ่อเรียกกุมารทองนะครับนางกวักนะครับสายนครปฐมนะครับรับเช่าหมดนะครับพระเครื่อง นะครับที่มีมูลค่ามีราคานิยมเล่นหาในวงการเนี่ยนะครับถ้าผมถูกใจเนี่ยผมยินดีรับเช่านะนะครับนี่ นะครับก็เอามาให้พี่ๆดูเป็นตัวอย่างนะครับว่านะครับมีพระแบบไหนที่คุณมาร์ครับเช่านะครับนี่ นะครับส่วนตัว เอฟ ซี หรือลูกค้าเนี่ยบางทีอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วจริงๆเนี่ยคุณมาร์คเช่าพระอะไรผมบอกไม่ได้นะเอาเป็นว่าพี่ๆมีพระอะไรนะครับส่งมาหาผม นะครับนะครับผมสนใจองค์ไหนเนี่ยผมก็เช่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพระนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเกจิคณาจารย์นะครับเครื่องรางของขลังนะครับพระผงพระอะไรเนี่ยมีเยอะมากนะครับบางทีเนี่ยนะครับผมเช่าเอ่อบอกว่าเช่ารุ่นนี้นะพี่ๆอาจจะไม่มีก็ได้พี่ๆอาจจะมีรุ่นอื่นนะครับก็เอาเป็นว่ามีพระอะไรนะครับแอดไลน์นะฮะผมได้เลยนะครับ Mark นะครับ M A R K นะฟังอีกทีนะครับ at sign นะครับนะครับพิมพ์ at sign ก่อนตัว A ที่เป็นวงๆนะนะครับ at sign แล้วก็พิมพ์คำว่า Mark M A R K นะครับหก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  หกตัวนะครับ นะครับ Mark at sign Mark หก หกตัวนะครับนะครับหรือจะโทรหาผม ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับนะครับแต่เบื้องต้นง่ายๆผมแนะนำให้ add ไลน์นะครับส่งพระนะครับมามาให้ผมดูนะครับแล้วก็ผมต้องบอกว่าผมไม่รับเช็คพระเก๊แท้นะครับแล้วก็ ไม่ประเมินมูลค่าให้พี่ๆมีราคาเนี่ยพี่ๆนะครับแจ้งผมได้เลยนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับนะครับหลายคนก็อาจจะเข้าใจนะถ้าพี่ๆไม่มีราคาเนี่ยมันแน่นอนเลยว่าพี่ๆเนี่ยต้องการมาเช็คราคานะพี่ๆไม่ได้อยากขายเพราะว่าถ้าพี่ๆอยากขายเนี่ยนะพี่ๆมีราคาในใจอยู่แล้วทุกคนมีราคาในใจผมบอกอย่างนี้นะครับนะครับ <laughs> นะช่วงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแปลกนิดนึงนะแต่ก่อนเนี่ยตอนผมเล่นพระเนี่ยผมจะเข้าใจว่าถ้ามีนะครับ น้องๆนะครับวัยรุ่นเนี่ย นะครับนำพระมาปล่อยผมเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยเขาบอกว่าจะไม่ค่อยแบบว่าเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อวัยรุ่นเนี่ยเขาจะอารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยเอามาแค่แค่ให้เราดูแล้วก็ไม่ปล่อยใช่ไหมแต่ผมเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นนะฮะผู้ใหญ่หลายคนมากนะครับนะครับเวลานะฮะผมอยากจะเช่าอยากจะซื้อเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะครับไม่ปล่อยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยผมเข้าใจว่าเฮ้ยน้องๆวัยรุ่นเนี่ยเขาเขาน่าจะไม่ค่อยแบบว่าเอ่ออะไรเกี่ยวกับคำพูดนะครับเขาก็น่าจะแบบว่าเฮ้ยขายคนนี้ก็ได้ขายคนนี้ก็ได้นะครับแต่กลายเป็นว่านะวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับอย่างเอามาขายให้ผมเนี่ยนะครับเขาก็อยากขายให้ผมเลยนะครับไม่ไปเอ่ออันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะค่อนข้างคุยคุยง่ายนะครับนะครับแต่ก่อนนะฮะแต่ก่อนบอกเลยว่านะครับเด็กๆที่เข้ามาปล่อยพระเนี่ยจะค่อนข้างคุยยากนะครับก็คือจบราคากันยากแต่กลายเป็นปัจจุบันเนี่ยนะผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับจบราคากันยากมากนะครับเราก็เข้าใจนะฮะก็เอาเป็นว่าถ้าคุณนะครับถูกใจในคำพูดผมในลักษณะการเช่าพระของผมนะครับก็สามารถติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับนะครับผมยินดีรับเช่าแล้วผมกล้าการันตีเลยว่าคนอื่นนะครับเวลาเช่าพระนะครับกับพี่ๆหรือกับลูกค้านะครับเขาเช่าพระยังไงไม่รู้แต่ตัวผมเนี่ยนะครับคุยง่ายนะต้องบอกว่าคุยง่ายนะครับแล้วก็จบราคากันง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องกลัวนะครับเพราะผมรู้ดีว่าลูกค้าเราเนี่ยอยากเจอพ่อค้าในลักษณะแบบไหนนะครับคุยง่ายไหมนะครับหรือเวลานั่งด้วยแล้วโอ้โหกดดันเลยนะครับกดดันเลยนะครับนะครับผมเนี่ยคุยง่ายนะครับแล้วก็บริการพี่ๆถึงบ้านแน่นอนนะครับอย่างวันนี้นะชุดนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าไปทั้ง เขาเรียกว่า จะบอกว่าทั้งเหมาทั้งตีราคาให้ลูกค้าเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าอยากจะใช้เงินนะครับบางองค์อย่างชุดนี้เนี่ยเอาจริงๆนะผมไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่เพียงแค่ว่าผมดูว่าองค์ไหนพอมีราคาผมก็เลือกเลือกมาแล้วก็เอาเป็นว่าช่วยกันซื้อนะครับเพราะเราก็เข้าใจว่าบางทีเนี่ยนะครับหลายท่านเขาอยากขายเขาก็อยากขายจริงๆนะครับองค์ไหนผมซื้อได้ผมซื้อให้ราคาเต็มที่นะครับแต่ก็ต้องต้องต้องอยู่ในมาตรฐานราคาสากลนะเป็นสำคัญนะครับบางทีเนี่ยนะครับพระอาจจะเล่นหมื่นหนึ่งพี่ๆอยากได้แสนเนี่ยบางทีมันก็มันก็จะไม่ได้ราคากันนะครับโอเคนะก็โอเคนะคลิปนี้อาจจะยืดยาวนิดนึงนะอ๋อแต่เอาเป็นว่านะหลักๆคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้พี่ๆมีพระอะไรนะครับสามารถเรียกใช้ติดต่อผมได้เลยนะครับผมบริการพี่ๆแบบประทับใจแน่นอนยังไงก็ถ้าเชื่อใจไว้ใจกันนะครับก็เรียกผมใช้บริการได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับ สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด แปดนะครับ add ไลน์ง่ายๆนะครับ at sign Mark นะครับ M A R K หก หก ตัวนะครับ นะครับถ่ายรูปชัดๆมาได้เลยนะครับนะครับรับรองว่านะครับถ้าราคาตกลงกันได้เนี่ยผมมีบริการรับเช่าถึงที่แน่นอนนะครับรับรองไม่ผิดหวังโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับก็วันนี้อาจจะพอได้เห็นนะครับนี่ว่ามีพระอะไรบ้างนะครับนี่แผนให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับแล้วก็ปล่อยพระกับผมนะครับ นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามผมให้เงินพี่ๆไปแล้วเนี่ยพี่ๆเอาไปใช้ได้สบายใจเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปขอคืนนะครับนะครับเพราะว่ายังไงนะเวลาผมเช่าพระเนี่ยผมนะครับรับผิดชอบตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเก๊หรือแท้นะครับหรือโดนนะครับเราไม่ร้องแน่นอนนะฮะโอเคนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ